ละครสั้นเรื่อง ฉันมีบุญวาสนา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฉันเป็นเด็กขอทานคนหนึ่ง ซึ่งฉันทำอะไร ใครๆก็ไม่เคยเชื่อ บางคนก็สงสาร บางคนก็ขยำเขย่า หาว่าฉันต่ำต้อย วันหนึ่ง ฉันเดินตกน้ำ ก็มีคนหาว่า ฉันอยากว่ายน้ำใจจะขาดแต่ตัวจน บางคนก็สมน้ำหน้า บางคนก็ไม่สมน้ำหน้า ฉันเดินเสียใจไปทั้งวัน ป้ายรถเมล์ก็นั่งได้นะ แต่เพียงตัวฉันเล็กเกินไปเท่านั้น ฉันถึงนั่งไม่ได้ และก็มีผู้หญิงที่ชื่อว่าโลเซ่ เธอให้เงินกับฉัน ฉันก็รับเงินไปจากเธอ ฉันดีใจที่ได้เจอคนอย่างเธอ 10 ปีผ่านไป 10 ปีแล้ว ฉันอายุได้10 ขวบ 10 ปี แต่ฉันก็ยังเป็นขอทาน ฉันไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรเล่น ฉันคิดวันหนึ่ง ฉันอยากจะเป็นพนักงาน หรือเป็นผู้สูงใหญ่แห่งเมืองนี้ให้ได้ หรือเป็นตำรวจ หรือเป็นอะไรหลายๆอย่าง ที่ฉันจะเป็นได้ หรือเป็นยูทูบเบอร์ หรือเป็นคนที่เกลียดชัง หรือเป็นดาวติ๊กต็อก หรือเป็นอะไรก็ตาม ฉันก็ต้องเป็นให้ได้ แม้แต่วันนั้นยังไม่มาถึง และแล้ววันนั้นก็มาถึง ฉันยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ฉันมีความฝันว่าฉันอยากเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันต้องได้เป็น ส่วนวันนี้มันมาถึงแล้วแหละ ฉันได้เป็น ฉันเป็นพนักงานขายเสื้อผ้า รถของฉัน ฉันก็ไม่เข้าใจ ทำไมทางบ้านต้องให้ฉัน ซื้อรถแบบไม่มีหลังคา ซื้อรถแบบที่เขาไม่เคยซื้อกัน ฉันก็ไม่มีรู้ ไม่มีทราบ เพราะฉันเคยเป็นคนจนมาก่อน แล้วใครที่หาว่าฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่ ฉันบอกเลยนะ ถ้าพวกแกมีพ่อมีแม่อะแล้วถ้าพวกแกไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วแกจะเกิดมายังไง ใครให้แกเกิดมา ฉันพูดแบบนี้ไป กับคนที่ฉันเกลียด ซึ่ง เขาก็ไม่ได้ อะไรมากมาย เขาก็บอกฉันมาแค่ว่า หน่อยแน่ นางกรี ทางที่ โอเค มันหาว่าฉันเป็นกะหรี่ แต่ว่ามัน ล่าน มากๆฉันก็ไม่เข้าใจ คนอื่นเป็นกะหรี่แล้วตัวเองล่ะ โอ้โห ผู้ชายที่พามาบ้าน กี่คนหลายคน 5,000 คนหลายร้อยคนล้านคน จนแฟนเลิกกับเธอไปกี่คนแล้ว นับไม่ถ้วนเลยจ้า และแล้ว อาชีพที่เธอไม่อยากเป็น มันก็ได้เป็น อยู่ๆ เธอก็ได้เป็นผู้สูงส่ง ซึ่งเธอก็ไม่รู้ ว่าอะไรทำให้เธอคือผู้สูงส่งได้ อะไรทำให้เธอ ได้เป็นใหญ่ได้ อะไร ที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ อะไร ที่ทำให้เด็กขอทานคนนี้ เป็นคนที่เคารพเธอได้ มีแต่อะไร อะไร อะไร และอะไร ใช่ เด็กคนนี้ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย ก็คนจนกลายมาเป็นผู้สูงส่ง มันจะไปเข้าใจอะไรล่ะ ฉันรู้ เด็กขอทาน ไม่มีใครเป็นคนไม่ดีหรอก เด็กขอทานเขาก็ต้องเคยเป็นคนดีมาก่อน และพอเขาได้มีฐานะดีๆขึ้น เขาก็เริ่มเป็นคนดีๆขึ้น จนวันหนึ่ง เขาก็ได้เป็นอาชีพ ที่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เขาไม่เหนื่อยกับการทำงาน เขาเหนื่อยกับการทำงาน แต่เขา ก็ไม่ได้หยุดทำงานนั้น เขาก็ยังสู้ต่อ ยังสู้เหมือนเดิม เขามีรถดี ไม่มีใคร ดีแบบเธอแบบนี้ เพราะเธอจะไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนเคารพยกย่องเธอ เธอรู้สึกเหนื่อยมากที่เป็นผู้สูงส่งแบบนี้ แต่เธอก็ภูมิใจ ที่ได้ดูแลราษฎร ประชาชน ประเทศชาติ ใครจะมาทำร้ายประชาชนหรือตัวเธอ เอาเกาะไปกินจ้า เอาเกาะไปกินเลย รับรองกระสุนใส่ตัวตัวเองแน่ เขาไม่ได้กลัว หรือไม่มีอะไรที่ทำให้เขากลัวเลย จบจ้า ข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือ อย่าคิดนะคะว่าตัวเองจะไม่มีความฝันเป็นของตัวเอง ทุกคนต้องมีความฝันเป็นของตัวเอง และอย่าดูถูกตัวเองนะคะ สมมุติว่า พวกคุณที่ดูเราเป็นคนขอทาน แล้ววันหนึ่ง คุณงงขึ้นมาล่ะ ว่าทำไม คุณได้มาเป็นผู้สูงส่งแบบดิฉัน คุณงงใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องงงหรอก ฉันก็เคยดูถูกตัวเองมาก่อน พอดูถูกตัวเอง วันไหนต่อต่อวัน ฉันก็ไม่เคยดูถูกตัวเอง เพราะว่าตัวของฉันนั้น คือผู้สูงส่ง ไม่มีใครมาทำอะไรฉันได้ บ้านฉันไม่ใหญ่ แบบคนอื่น แต่บ้านของฉัน ก็ให้คนอื่นเข้ามาได้ เพราะอะไรเหรอ <laughs> จะถามทำไมล่ะ บ้านฉันมันไม่มีทางเข้าหรอกอยากดูนะ เป็นเนี่ย <laughs> ฉันรู้สึกสะใจพวกเธอจังเลยนะ นี่คือชื่อของฉันใน Roblox ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่อย่าลืมนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้า คุณจะเป็นอย่างไร